สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ EP นี้นะคะ เปิดแบ่งราชินีพันดอกโคราชนะคะ สวยงามมาก ดอกดกๆนะคะ กิ่งก้านนะคะ พันๆกันแบบนี้เลย ดอกยังมาไม่เยอะนะคะ ดอกยังมาไม่เยอะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ใบเริ่มจะมาก่อนนะคะ ใบเริ่มจะมาก่อน นี่ดอกค่ะ ก็จะเป็นพุ่มๆพวงๆดอกดกๆกันแบบนี้นะคะ ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้ไปได้ ไซส์นี้ไปได้ แบ่งปันไซส์นี้ ไซส์นี้พอที่จะไปได้นะคะ ชมความงามก่อน ชมความงามก่อน กิ่งนะคะ กิ่งก็จะเยอะๆนะคะ เยอะๆพันๆกัน เยอะๆ ต้นนะคะ ฟอร์มสวยๆเลย ต้นนี้ไปได้ ค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่ง 195 บาทนะคะ ไปแบบถอดส่ง ต้นนี้นะคะ ต้นนี้วางสูงๆนะคะ เดี๋ยวดอกมาจะสวยมากนะคะ จะสวยมาก ดอกดกๆ พุ่มๆ พวงๆ กันไปเลยนะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ 1,500 นะคะ เปิดอยู่ที่ 1,500 สวยมาก สำหรับไซส์นี้นะคะสำหรับไซส์นี้ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ขออนุญาต ต้องมารับที่หน้าร้านนะคะ จริงๆก็อยากจะไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เขากิ่งเขาเอียงมาฝั่งนี้เยอะนะคะ แล้วก็ถ้าจะรัดแน่นเกินไปนุชก็กลัวว่าเขาจะหักไปนะคะ เพราะฉะนั้นขอเป็นรับที่หน้าร้านนะคะ กับไซส์ใหญ่สำหรับไซส์นี้นะคะ ฟอร์มนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ 4,500 นะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ก็ เข้ามารับนะคะ หรือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะก็มารับได้เลยตอนนี้ติดฝักแล้วนะคะ ติดฝักแล้ว ติดฝักแล้วเรียบร้อยค่ะ ฟอร์มนี้เปิดอยู่ที่ 4,500 นะคะ ถ้าสนใจนะคะสามารถโทรหานุชได้ค่ะ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะสำหรับ EP นี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ